ถ้าอ้างกทมกทมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เลือกส้มแล้วด้อมบางส่วนไปด้อยค่าคนต่างจังหวัดที่ไม่เลือกตัวเองว่าเป็นพวกจนแก่โง่
ไดโนเสาร์
ไม่อยากเห็นความเจริญอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่
ค่ะ
ประชาธิปไตยของคนรุ่นใหม่เป็นแบบใด ด่าคนเห็นต่าง
ผมอยากบอกน้องๆนะครับไม่รู้ว่านี่น้องๆทุกโลกใจหรือว่าเต็มใจโลกใจนะครับแต่ผลคนที่ได้รับผลประโยชน์คือนักการเมืองนะครับแต่คนที่เสียผลประโยชน์คือน้องๆนะครับ
แล้วมีคนฉลาดที่ไหนที่มาด้อยค่าว่าคนอื่นโง่เพียงเพราะความคิดที่เห็นต่างทางการเมือง แล้วอย่างนี้จะเรียกว่าประชาธิปไตยได้ยังไง
คุณคำรณเลยบอกฉันเป็นหนึ่งในสามล้านสามแสนคนของคนกทมที่ไม่ได้เลือกพอเห็นตัวเลขนี้ออกมาเนี่ยก็รู้สึกอบอุ่นอยู่ในกลุ่มคนที่มีสติแล้วที่สำคัญทราบดีว่าส้มนั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติยิ่งกว่าเขมร
อื้อฮื
ใช้คำนี้เลย
อ
คนส่วนใหญ่ในประเทศผมใช้คำว่าคนส่วนใหญ่เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกพรรคส้มนะ
ค่ะ
เขาเห็นว่าการเลือกตั้งที่ว่ามันขาดลอย
อืม
แล้วมันไม่น่าแปลกใจเพราะมันเห็นกระแสแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ส้มน่ะหลอกตัวเอง
ไปดูแต่โพล
ไปดูแต่โพลแล้วก็ปั่นกันเองในอัลกอริทึม
ค่ะ
echo chamber ไปเดินตลาดสิผู้สมัครเป็นยังไงก่อนหน้านี้ก็เห็นอยู่ แต่พอผลออกมาก็ไม่ยอมรับไงแล้วบางคนมีวาระความแค้นส่วนตัวบางเขตด้วย
อืม
แทรกกันเข้ามา
ค่ะ
เนี่ย ถ้าอ้างกทมกทมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เลือกส้ม แล้วด้อมบางส่วนไป ด้อยค่าคนต่างจังหวัดที่ไม่เลือกตัวเอง
ค่ะ
ว่าเป็นพวก จนแก่โง่
ไดโนเสาร์
ไม่อยากเห็นความเจริญอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ คนกทมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เลือกส้มคุณคำรณปราโมทโพสต์เฟซบุ๊ก ฉันเป็นหนึ่งในคนกทม
อืม
ตามสถิติที่คุณคำรณโพสต์เนี่ย
ค่ะ
กทมสามสิบสามเขต หกพันห้าร้อย กว่าหน่วยผู้มีสิทธิ์สี่ล้านห้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าคนเลือกพรรคประชาชน
ค่ะ
ที่เหลือสามล้านสามแสนกว่าคน
อืม
ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ ไม่ได้เลือกพรรคส้มนะ
อืม
แต่พยายามปั่นกันเพียงเพราะชนะได้เสียงข้างมากในแต่ละเขต
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายว่าคนส่วนใหญ่เลือกไงเพราะเสียงมันกระจายไปหลายพรรค
อืม ใช่
คุณคำรณเลยบอกฉันเป็นหนึ่งในสามล้านสามแสนคนของคนกทมที่ไม่ได้เลือก
อืม
พอเห็นตัวเลขนี้ออกมาเนี่ยก็รู้สึกอบอุ่น อยู่ในกลุ่มคนที่มีสติ นะมีการแยกแยะ ปัญหาต่างๆแล้วที่สำคัญทราบดีว่าส้มนั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติยิ่งกว่าเขมร
อื้อฮือ
ใช้คำนี้เลย
ค่ะ
เนี่ย
นี่คือความรู้สึกน่ะเนาะ
แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างคุณโดมก็โพสต์ตัวเลขนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้โลกโซเชียลมีการแชร์ตัวเลขนี้กัน เสียงส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกส้ม
ค่ะ
เนี่ยฮะเอาไปทำเป็นแผ่นกระดาษ เอ สี่ อย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อที่จะแสดงความรู้สึกบ้าง ว่าอย่ามาเหมารวมกู
เออ
พูดง่ายๆนะแล้วถ้าดูสถิติการเลือกตั้ง
ค่ะ
สสเขต พรรคภูมิใจไทยได้เก้าล้านเก้าแสนคะแนนนะ
ค่ะ
ทั่วประเทศ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาสี่ล้านแปด เพื่อไทยลดไปสามล้านหก เหลือห้าล้านเจ็ด นี่สสเขตทั่วประเทศนะไม่ใช่เฉพาะกทมกล้าทำได้สามล้านแปดประชาธิปัตย์ได้สองล้าน
อืม
นะภาพรวมลดลงสสเขตประชาธิปัตย์ คะแนนคะแนนเลือกตั้งเขต พรรคส้ม ได้เจ็ดล้านแปดแสนคะแนนลดลงล้านแปดแสนกว่า
ลง อืม
นี่เฉพาะคะแนนเขตนะ
ค่ะ
อ้าวส่วนคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ นี่เฉพาะปาร์ตี้ลิสต์พรรคส้ม เก้าล้านแปด ลดลงสี่ล้านหกแสนนะครับ
ลดลงเยอะมากค่ะ
คือตกต่ำไงกระแสตกต่ำแล้วไม่ยอมรับอ่ะ
เออ รับไม่ได้
เลยปั่นเรื่องอื่นตอนนี้ ภูมิใจไทยเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มขึ้นสี่ล้านแปดอ่ะ
โอ้โฮ
เพื่อไทยได้ห้าล้านหนึ่งแสนคะแนน
นี่ก็ลดค่ะ
แต่ฐานเขาใหญ่ไงตอนนั้นเนี่ยลดหายไปห้าล้านแปดแสนอ่ะ
ค่ะ
เสียหายใหญ่หลวงอ่ะเพื่อไทยอ่ะ
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ปาร์ตี้ลิสต์เพิ่ม
เพิ่ม
สองล้านเจ็ด
ค่ะ
นี่เฉพาะปาร์ตี้ลิสต์นะ ถ้าเอาเฉพาะพรรคส้มคนเลือกพรรคส้มน้อยลงทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อ
อืม
เขตทั่วประเทศเนี่ยหายไปล้านแปดแสนคน
ค่ะ
บัญชีรายชื่อหายไปสี่ล้านหกแสนกว่าคนที่เคยเลือกอ่ะ อยากได้คะแนนเพิ่มต้องทำไง ปรับปรุงตัวเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ฟาดงวงฟาดงา แล้ว คนต่างจังหวัดส่งเสียงนะว่า ไม่ยอมให้มาด้อยค่า
ที่ว่าน้องนักศึกษาคนหนึงนะครับ
ที่ไม่เลือกส้ม ไม่ใช่ว่าไม่รักประเทศไม่ไม่อยากเห็นการก้าวหน้า
กกต ที่ได้บุกเข้าไปทำ
ไม่ใช่ว่าดักดานเป็นไดโนเสาร์เขาก็ให้เหตุผลตอบโต้ชี้แจงกันยังไง
อยู่ตรงนั้น แล้วก็อยากให้ทุกคน ทุกคนเห็นคลิปนั้นหรือไม่ครับที่ว่าน้องนักศึกษาคนหนึงนะครับที่ว่าได้บุกเข้าไปในเขตร่วงน้ำที่เขาเก็บบัตรของกกตนะครับที่ได้บุกเข้าไปทำใต้รูปทำเปิดทำซดกันอยู่ตรงนั้นนะครับผมนี่มานั่งคิดเลียวคิดลาวนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนคิดตามเลยดีๆว่านี่คือพฤติกรรมของคนที่ถูกลอกจ่ายจากนักการเมืองหรือเป็นพฤติกรรมที่ว่าน้องๆก็เต็มใจลอกจ่ายนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับทุกครั้งที่มีคนมาเป็นแกนนำม็อบสามนิ้วแล้วก็ทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้นะครับคนพวกนั้นจะได้รับกัดเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนลงสมัครโซโซเขตกทมของกรุงเทพนะครับของพรรคประชาชนนะครับ และทุกครั้งคนเหล่านี้จะได้รับการเลือกไปโดยที่ว่าคนกรุงเทพไม่ได้พิจารณาอะไรเลยนะครับว่าเขามาจากไหนเกว่าหรือว่าเป็นพรรคประชาชนนะครับ แล้วก็ที่ผมอยากให้ลองคิดเลยว่าใส่เวลาเด็กเหล่านี้ออกมาทำของปนีของที่ผิด แกนนำพรรคประชาชนไม่รู้เลยเลยครับว่าเด็กเหล่านี้สุดท้ายเดียวจะต้องไปติดคุกติดตารางนะครับเต้นนักการเมืองผมถามมาวันนี้การนับคะแนนไหมมีใครกัดการมั้งครับไม่มีเลยนะครับเขตไหนที่ว่าคิดว่าไม่ยุติธรรมไม่มีพิรุธก็ต้องใช้ ลองเรียนนับไม่ได้เลยครับแต่ไม่จ่ายการให้เด็กไปทำบันนีนะครับไปบุกอีให้เขานับเดียวนั้นมันมีกฎกติกาของมันอยู่แล้วนะครับวันนี้ถ้าเรา ไม่เคารพกฎกติกาเลยเลยนี้เราเป็นประชาธิปไตยได้ไงครับทุกครั้งที่เวลาพรรคประชาชนออกมาทำอะไรนี่จะต้องเป็นการที่แหกกฎกติกาเสมอนะครับถ้าว่าพรรคอื่นก็พอใจไหมกับพุ่นคะแนนไม่ครับพรรคประชาธิปัตย์เลยไม่เคยพอใจแต่เขาไม่เคยออกมาโวยวายไม่เคยออกมาใช้ให้คนไปบุกไปทำของปนันนะครับและพรรคประชาชนตอนหน้าก็ไม่มีใครไปทำกับพรรคประชาชนปนันนะครับเล็กซี่ปีที่แล้วแต่พอรอบนี้พรรคประชาชนไปกลับมาทำปนันแล้วก็กลับอินพฤติกรรมของเด็กๆที่ไปไปทำปนันกลับไม่เตือนไม่ตักเตือนแล้วก็ไม่บอกน้องๆเลยนะครับผมใหญ่บอกน้องๆนะครับไม่รู้ว่านี่น้องๆทุกโรคใจหรือว่าเต็มใจโรคใจนะครับแต่ผลคนที่ได้รับผลประโยชน์คือนักการเมืองการเมืองนะครับแต่คนที่เสียผลประโยชน์คือน้องๆนะครับเสียอนาคตแทนที่ได้เรียนแทนที่ได้ ทำงานดีๆกลับเป็นว่าต้องมาติดคุกติดตารางนะครับวันนี้หรือว่าบางที่น้องๆอาจจะคิดว่าการทำแบบนี้เราอาจจะได้เป็นโตๆแต่มันไม่มันไม่แน่นอนหรอกครับน้องๆ
ประชาธิปไตยของคนรุ่นใหม่เป็นแบบใด ด่าคนเห็นต่าง ด่าคนเลือกพรรคอื่น บ่เลือกคือเจ้าของก็ไปด่าเขา พรรคนั้นเขาชนะการเลือกตั้งก็ตามไปด่าคนที่เขาเลือกพรรคนั้น โอ้ยตายแล้วประชาธิปไตยอิหยังของเขา
คนโง่เขาทำนาปลูกข้าว คนโง่เขาปลูกอ้อยเพื่อไปทำเป็นน้ำตาล คนโง่ปลูกมันเพื่อทำเป็นแป้ง อีกทั้งยังมีพืชผักสวนครัวที่คนโง่ปลูกไว้ขายให้กับคนฉลาดได้กินกัน แล้วมีคนฉลาดที่ไหนที่มาด้อยค่าว่าคนอื่นโง่เพียงเพราะความคิดที่เห็นต่างทางการเมือง แล้วอย่างนี้จะเรียกว่าประชาธิปไตยได้ยังไง คนโง่
นี่อันนี้คือเสียงสะท้อนบางส่วนซึ่งเริ่มขยับในโลกโซเชียลมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
จากความไม่พอใจ ที่พยายามยังป่วนต่อแพ้แล้วผ่าน
เออ
นะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะไปจบตรงไหนเมื่อกกตวินิจฉัยแล้วอะนะในพื้นที่ล่าสุดก็ให้เคลื่อนย้ายหีบแล้ว
ค่ะ
แต่ยังยังขยับไปไหนตรวจสอบต่อได้นะแต่ถ้ามีพฤติการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งก็ต้องถูกดำเนินคดี ผิดถูกคนตัดสินคือศาลทีนี้
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ